พระวรสารโดยท่านนักบุญยอห์น เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ถ้าท่านทั้งหลายรู้จักเรา ท่านก็รู้จักพระบิดาของเราด้วย บัดนี้ท่านก็รู้จักพระบิดาและเห็นพระองค์แล้ว ฟิลิปทูลว่า พระเจ้าข้า โปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิด เท่านี้ก็พอแล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่า ฟิลิปเอ๋ย เราอยู่กับท่านมานานเพียงนี้แล้ว ท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ ผู้ที่เห็นเราก็เห็นพระบิดาด้วย ท่านพูดได้อย่างไรว่า โปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิด ท่านไม่เชื่อหรือว่าเราดำรงอยู่ในพระบิดา และพระบิดาทรงดำรงอยู่ในเรา วาจาที่เราบอกกับท่านทั้งหลายนี้ เรามิได้พูดตามใจของเรา แต่พระบิดาผู้สถิตในเราทรงกระทำกิจการของพระองค์ ท่านทั้งหลายจงเชื่อเราเถิดว่า เราดำรงอยู่ในพระบิดา และพระบิดาก็ทรงดำรงอยู่ในเรา หรืออย่างน้อยท่านทั้งหลายจงเชื่อเพราะกิจการเหล่านี้เถิด เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่เชื่อในเราก็จะทำกิจการที่เรากำลังทำอยู่ด้วย และจะทำกิจการที่ใหญ่กว่านั้นอีก เพราะเรากำลังจะไปเฝ้าพระบิดา สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น เพื่อพระบิดาจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในพระบุตร ถ้าท่านทั้งหลายขอสิ่งใดในนามของเรา เราจะทำให้ ข้อคิดจากพระวรสาร พูดให้ฟังดังที่หู ทำให้ดู รู้ถึงใจ บรรดาศิษย์ยังสงสัยในข้อคำสอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าตรัส บางครั้งสงสัยในกิจการที่พระองค์ทรงกระทำ ดังนั้น การดำเนินชีวิตของการเป็นศิษย์พระคริสต์ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า ต้องใช้ทั้งปัญญา กล่าวคือการคิด การวิเคราะห์ การแยกแยะ และใช้พระวาจา เพื่อการไตร่ตรอง ใคร่ครวญ นำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการเป็นประจักษ์พยานด้วยชีวิต ด้านความดี ความรักกันและกัน ซึ่งเป็นการประกาศข่าวที่ดี ทรงพลัง และยั่งยืนตลอดไป